สวัสดีสมาชิกครับ มี Honda Accord G เจ็ด สภาพสวยหนึ่งในพันมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ถ้าไมล์ไม่แท้นะครับ คืน หนึ่งล้านบาทครับ สำหรับคันนี้นำไปเช็คศูนย์ได้เลยครับ รถสวยนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยชนเลย ดูแลศูนย์จนปัจจุบันสภาพดีมากๆ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชนสีดำเงางาม เงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆนะครับ เกียร์เครื่องช่วงล่างแน่นๆไปเลย ใครที่ถูกใจนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ขายสภาพนะครับสำหรับคันนี้ใครเข้าใจจัดไปครับ จะสดจะผ่อนก็ได้นะครับสำหรับคันนี้ยังได้ผ่อนอยู่นะครับ สี่พันห้าร้อย โดยประมาณผ่อน สี่พัน กลางๆ ผ่อนได้ ห้า ปี ภายในสวยกริบเลยนะครับ เบาะคู่ไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้ สีดำเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในใหม่มากๆนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบพิจารณานะครับ จองได้ทันที สภาพนี้กล้าการันตีขนาดนี้ รับรองว่าสวยจริงไม่จกตานะครับ มาชมเช็คทดลองขับด้วยตาของท่านก็ได้ อยู่ที่มินบุรีนะครับ อยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับ สนใจจัดไปเลยนะครับ จับจองก็ได้ทันที รถสวยๆสภาพดีฝากไว้พิจารณา สวยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ชมคลิปดูได้นะครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า นอกในงามประวัติชัด การันตีไปเลยนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ไมล์แท้แน่นอน ถ้าไปเช็คที่ศูนย์ ไม่ใช่ไมล์แท้ เราคืน หนึ่งล้านบาททันทีนะครับ หนึ่งล้านบาทแถมรถให้ไปอีกหนึ่งคัน โอ้ รีบเลยนะครับ ใครที่ชอบถูกใจนะครับ เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ถือว่าพอประมาณนะครับ ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ขึ้นอยู่จังหวะการเหยียบนะครับ ฉะนั้นคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ สำหรับคันนี้ สายสะสม สายใช้งานก็ถือว่าได้นะครับ แจ่มเลยครับ เงางามนะครับ เราขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อย ไม่เคยติดแก๊ส และก็ไม่เคยชนนะครับ ก็ลองพิจารณาสอบถามนะครับ คันนี้ในเล่มจะเป็นมือที่ ที่ ที่ห้านะครับ ฝั่งสองไฟแนนซ์นะครับ ก็ราคานี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ขึ้นอยู่ความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เรื่องหลายมือนี่ตัดไปเลยครับ เพราะว่าประวัติมาดีมาก ไมล์แท้ดูแลศูนย์ สุดยอดเลยนะครับ ไม่เคยชนนะครับ พิจารณาชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ สำหรับคนที่ชอบก็จะบอกว่าโอ้โหสวยงาม สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอน เช็คชมทดลองขับรถอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ สอบถามเจรจาได้นะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกมาเราจัดส่งให้ท่านได้นะครับ จะส่งให้ถึงบ้านได้เลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้รอทดลองขับได้เลยครับ ไปถึงบ้านว้าวแน่นอน บอกเลยว่าว้าว เพราะสภาพการันตีมาหนึ่งในพันคัน แล้วก็ กล้าการันตีไมล์ให้อีกหนึ่งล้านนะครับ ถ้าไม่แท้ อือหือ แถมรถให้ด้วยนะครับ ชัดเจนครับ สวยๆแบบนี้ฝากไว้เลยนะครับ กับ Honda Accord จี เจ็ด ปลาวาฬ ตัวท็อปปี สองพันเจ็ด ครับ รถสวยๆ สมบูรณ์มากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ